ครั้งที่แล้วนะคะ นักเรียนได้เรียนรู้ไปละการหา determinant นะคะ หรือว่า det ทีนี้มารู้จักสมบัติของ det บ้าง บางครั้งอะค่ะ เราอาจจะใช้สมบัตินะคะ เพื่อทุ่นระยะเวลาการหานะคะ อย่างเช่น ดูสมบัติข้อแรกนะคะ เขาบอกว่าการหา det นะคะ อย่างที่บอกไปเนาะ det จะหาได้กับเมทริกซ์จัตุรัสเท่านั้นนะคะ ในม.ปลายเรียนแค่การหา det หนึ่งคูณหนึ่ง สองคูณสอง แล้วก็สามคูณสามนะคะ det นะคะ det A จะเท่ากับ det A transpose นะคะ ก็คือ transpose ก็คือสลับแถวสลับหลักเนาะ ต่อมาข้อสองนะคะ เขาบอกว่า det A คูณ B ก็คือถ้าเกิดเราเอาเมทริกซ์ A มาคูณกับเมทริกซ์ B ก่อนเนี่ยนะคะ แล้วเอาไปหา det เนี่ย มันจะเท่ากับการแยกคิด det นะแบบนี้ ข้อสามนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็น det ของเมทริกซ์ที่เอามายกกำลังนะคะ การยกกำลังเมทริกซ์เนี่ยมันก็คูณกันยากใช่ไหมคะ เขาก็เลยบอกว่า ดังนั้นเนี่ยเราหา det ออกมาก่อนค่ะ แล้วเอามายกกำลังก็ได้เหมือนกัน ต่อมานะคะ ข้อสี่ การหา det ของอันนี้ไม่ได้อ่านว่ายกกำลังลบหนึ่งนะคะ อ่านว่า det A inverse นะคะ det A inverse จะเท่ากับหนึ่งส่วน det A ค่ะ ข้อห้าค่ะ ถ้าเกิดเราเอาค่าคงที่นะคะ หรือว่าค่าคงตัวมาคูณกับเมทริกซ์ A นะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากคูณเยอะนะคะ เราก็ดึงค่าค่านั้นออกมาเลยนะคะ แล้วก็มายกกำลัง n n คืออะไร n คือมิตินะคะ ต่อมาข้อหกเขาบอกว่า ถ้ามีแถวใดแถวหนึ่งนะคะ หรือว่าหลักใดหลักหนึ่งนะคะ เป็นศูนย์ทั้งหมดเลย จะทำให้เมทริกซ์นั้นนะคะ มี det เท่ากับศูนย์ เพราะว่าอะไรนะเรียน ถ้าเกิดถ้าเกิดสามคูณสามเนี่ยจะต้องต่อไปอีกแบบนี้ใช่ไหมนักเรียนเวลาคูณค่ะ ทุกครั้งที่เราคูณเนี่ย เราจะเจอศูนย์ทุกครั้งเลย ดังนั้นเนี่ยค่าเมทริกซ์นะคะ หรือว่า det ของเราเนี่ย ก็เลยจะเท่ากับศูนย์นะ แต่ต้องเป็นทั้งแถวเลยนะ ในทำนองเดียวกันค่ะ ข้อเจ็ดนะคะ เขาบอกว่าถ้าเกิดมีสองแถวใดหรือว่าหลักใดเนี่ย หน้าตาเหมือนกันหมดเลยนะคะ จะทำให้ det เนี่ยเท่ากับศูนย์นะ ต่อมาการสลับแถวนะคะ หรือว่าสลับหลักก็ได้นะ จะทำให้ det เนี่ย อย่างเช่น det A กับ det B เขาให้สังเกตนะคะครูสลับอันนี้ขึ้นมานี่ แล้วอันนี้ลงมานี่ใช่ไหม การสลับแบบนี้ค่ะ จะทำแล้วจะได้เมทริกซ์ B นะ จะทำให้ det ของ B เนี่ยจะเท่ากับลบ det A ถ้าเกิดในกรณีแบบนี้ค่ะ ก็คือเราอาจจะเคยคิด det A มาแล้วนะคะ ไม่จำเป็นต้องคิด det ของ B อีก เติมลบเข้าไปได้เลยนะ ต่อมาข้อเก้าค่ะ ก็คือการคูณค่าคงที่นะคะ เข้าไปค่าคงที่ค่าคงตัวเหมือนกันนะคะ เข้าไปในเมทริกซ์นะคะ ในแถวหรือว่าหลักใดก็ได้นะคะ แบบนี้นะ มันก็เหมือนกับการดึงออกมาค่ะ ดึงออกมาหน้าเมทริกซ์นะ เวลาดึงต้องดึงทั้งแถวหรือว่าทั้งหลักนะคะ ดึงออกมา ถ้าเกิดมันมีสองหลักแบบนี้นะคะ k k ก็ดึง k ตัวแรกออกมา แล้วก็คูณกับ k อีกตัวหนึ่งนะ ต่อมา ข้อสิบอะค่ะ เราจะใช้มากในการแก้สมการนะคะ เดี๋ยวจะไปควรจะอธิบายข้อสิบอย่างละเอียดอีกทีนึงนะ ใน row operation นะคะ ก็คือการแก้สมการเมทริกซ์นะ ข้อนี้ครูอาจจะไม่ได้ขออธิบายมากนะคะ เพราะว่าถ้ายิ่งอธิบายไปเนี่ยอาจจะทำให้นักเรียนงงได้นะคะ แต่รู้ไว้คร่าวๆว่าถ้าเกิดว่าการที่เรานะคะมีเนี่ย D E F นะคะ D E F ใช่ไหมคะ แล้วเกิดการที่เราเนี่ยเอาค่าคงที่นะคะ มาคูณเข้าไปในแถวใดแถวหนึ่ง หรือว่าหลักใดหลักหนึ่ง แล้วบวกกลับเข้าไปนะคะ ในแถวหนึ่งเนี่ย มันจะทำให้ค่า det เนี่ยมันเท่าเดิม แต่ถ้าเกิดคูณเข้าไปเฉยๆเลยเนี่ยนะคะ ค่า det ไม่เท่าเดิมนะ ต่อมา อันนี้ข้อสิบ สิบเอ็ด สิบสองนะคะครูขอข้ามไปก่อนนะ ต่อมาข้อสิบสามนะคะ เมทริกซ์สามเหลี่ยม เมทริกซ์สามเหลี่ยมคืออะไร เมทริกซ์สามเหลี่ยมมีสองแบบ สามเหลี่ยมบน สามเหลี่ยมล่าง หรือว่าจะเป็นบนหรือล่างก็ได้นะคะ เรียกรวมกันว่าเมทริกซ์สามเหลี่ยม เมทริกซ์สามเหลี่ยมก็คือเมทริกซ์ที่มีศูนย์ นะคะ เนี่ยแบบนี้ อันนี้เรียกว่าเมทริกซ์สามเหลี่ยม บน นี่เรียกว่าเมทริกซ์สามเหลี่ยม อันนี้เรียกว่าเมทริกซ์สามเหลี่ยมนะ เพราะมีทั้งบนทั้งล่าง เขาบอกว่า det อะค่ะ มันจะเกิดจากการคูณกันของเส้นทแยงมุมหลักนะ แค่นี้ นะคะ ต่อมา det อันนี้อ่านว่าอะไรจำได้ไหม I det ของเมทริกซ์เอกลักษณ์ค่ะ ก็จะเท่ากับหนึ่งเสมอ เพราะว่าอะไร เมทริกซ์เอกลักษณ์อะค่ะ มันมีหนึ่งนะคะ เป็นเส้นทแยงมุมหลักใช่ไหมคะ แล้วเมทริกซ์เอกลักษณ์เนี่ยมันก็เป็นเมทริกซ์สามเหลี่ยมด้วย ดังนั้นมันก็คูณกันนะคะ det ของเมทริกซ์เอกลักษณ์ก็เลยได้หนึ่งนะคะ ข้อสิบสี่นะคะ เดี๋ยวครูจะไปอธิบายคำว่าเมทริกซ์ singular แล้วก็ non singular อีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่รู้เอาไว้ว่าเมทริกซ์ singular ก็คือเมทริกซ์ที่มี det นะคะ เท่ากับศูนย์นะคะ เมทริกซ์ non singular คือมี det ถ้าไม่เท่ากับศูนย์นั่นเอง หรือว่าเมทริกซ์ไม่เอกฐานนะคะ จะมี det ไม่เท่ากับศูนย์นะ โอเค ต่อมาทีนี้มาดูแบบตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างเนี่ยครูนะคะจะให้ดูนะคะ ในแต่ละข้อเนี่ยว่ามันใช้สมบัติข้อใดนะคะทำให้คำตอบในแต่ละข้อเนี่ยมันเป็นจริง ทีนี้มาดูข้อแรกค่ะ เมทริกซ์ข้อแรกนะคะ หนึ่งจุดหนึ่ง ค่ะ หนึ่งจุดหนึ่ง เนี่ยนักเรียนลองสังเกตสิว่ามีแถวใดหรือว่าหลักใดเนี่ยเหมือนกันไหม แถวนี้เห็นไหม เหมือนกัน ถ้าเหมือนกัน det จะเท่ากับเท่าไหร่คะ det เป็นศูนย์ ดังนั้นข้อนี้เป็นจริง โดยใช้สมบัติข้อที่ ข้อที่เจ็ดนะคะ เขาบอกว่ามีสองแถวหรือว่าสองหลักใดเนี่ยเท่ากันนะคะ det จะเท่ากับศูนย์นะ ต้องหน้าตาเหมือนกันนะคะ เป็นจริง ใช้สมบัติข้อเจ็ดเขียนไว้นะคะ ใช้สมบัติข้อเจ็ด ต่อมาดูข้อนี้ค่ะ ข้อ หนึ่งจุดสอง นะคะ หนึ่งจุดสอง เนี่ย เห็นศูนย์ตรงนี้เห็นไหม ถ้าศูนย์ตรงนี้ det ก็เท่ากับศูนย์ด้วยเนาะ จริง ใช้สมบัติข้ออะไรนะที่เป็นศูนย์แถวหรือหลักก็ได้นะ ใช้สมบัติข้อหกนะคะ สมบัติข้อหกบอกว่าถ้า A มีแถวใดแถวหนึ่งหรือหลักใดหลักหนึ่งทั้งแถวเลยนะคะ det จะเท่ากับศูนย์ใช้สมบัติข้อหกนะ อย่างนี้ครูเคยบอกนะคะ เรื่องสมบัตินะเรียนจำได้ดีไหม ดีนะคะ เพราะว่ามันจะทุ่นเวลาการคิด แต่ถ้าจำไม่ได้นะคะ ก็เติมไปอีกสองหลักค่ะ แล้วก็คิดก็ได้นะคะ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง แบบนี้นะคะ เราก็คิดก็ได้นะ ไม่มีปัญหา อันนี้เหมือนกัน อันนี้เป็นศูนย์ใช่ไหมคะ ก็เป็นจริงเนาะ โดยใช้สมบัติข้อเดียวกันกับเมื่อกี้ก็คือข้อหกนะคะ ต่อมา อันนี้ข้อ หนึ่งจุดสี่ เหมือนกันเนาะ ก็คือ ถ้าเกิดว่าทั้งเนี่ย นอกจากนี้นะ อันนี้หลักก็เป็นด้วยนะ ก็เป็นศูนย์เหมือนกันนะคะ จริง ก็ใช้สมบัติข้ออะไรคะ ข้อหก ต่อมาทีนี้มันเป็นการเปรียบเทียบนะคะ ระหว่างเมทริกซ์สองเมทริกซ์บ้าง ทีนี้นักเรียนดูตรงนี้ค่ะ ว่าเมทริกซ์สองเมทริกซ์นี้อันดับแรกนะคะ ถ้าเกิดเขาให้เปรียบเทียบลองดูซิว่ามันต่างกันตรงไหน อ่ะ ไปดูซิ ต่างกันตรงไหน นี้เหมือนกัน อ๋อ สองหลัก สองแถวนี้สลับที่กันใช่ไหม การสลับที่กันค่ะ ขึ้นไปดู ถ้าเมทริกซ์ข้อแปดนะคะ เมทริกซ์ B เกิดจากเมทริกซ์ A สลับแถวคู่ใดคู่หนึ่งนะคะ det นะคะ มันก็จะติดลบของอีกตัวหนึ่งนะ ดังนั้นข้อนี้ก็เป็นจริงโดยใช้สมบัติข้อที่เท่าไหร่คะ ข้อที่แปดนะ ใช้สมบัติข้อแปดนะคะ ก็คือถ้าเกิดเราสลับแถวหรือหรือว่าสลับหลักนะคะ สลับที่กันเนี่ย det ของอีกอันนึงเนี่ยมันจะติดลบนะ ต่อมา อันนี้บ้าง ในทำนองเดียวกันนะคะ ดูนี้ อ่า สลับเหมือนกัน แต่นี้สลับหลักเนาะ ก็ติดลบเหมือนกันนะคะ ดังนั้นอันนี้ก็ใช้สมบัติข้อที่เท่าไหร่เหมือนเดิม ข้อที่แปดนะคะ ต่อมา ข้อนี้บ้าง เอ ข้อนี้เกิดจากอะไรนะ อ่ะ ทีนี้นักเรียนลองไปดูซิว่าอะไรที่มันเหมือนกันหรือว่าอะไรที่มันแตกต่างกัน ดูนี้ก่อนอ่ะ หนึ่งหนึ่งสอง อ๋อ หนึ่งหนึ่งสอง ก็สลับมาอยู่นี่ไง อ่ะ ครูลองสลับนะคะ ค่อยๆเขียนก่อนนะ มันก็ถ้าเกิดสลับที่กันแบบนี้ใช่ไหม เด็ดมันก็จะติดลบใช่ปะมันก็ครูก็จะได้สอง หนึ่ง หนึ่ง บรรทัดนี้เหมือนเดิม ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง แล้วก็หนึ่ง หนึ่ง สอง อันนี้ครูสลับสองแถวนี้นะ ก็จะได้อันนี้ แต่มันยังไม่เท่ากันเห็นปะ เท่ายัง ยังไม่เท่า แสดงว่าครูต้องสลับอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็สลับอีก แต่จากลบใช่ไหม ลบติดกันก็เลยกลายเป็นบวก ก็จะได้เป็น สลับสองแถวนี้นะ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง แล้วก็สอง หนึ่ง หนึ่ง แล้วก็หนึ่ง หนึ่ง สอง สลับครั้งแรก det ติดลบ สลับครั้งที่สองลบลบเป็นบวกใช่ไหมคะ ดังนั้นเมทริกซ์สองอันเนี้ยมันก็เลยมี det เท่ากัน โอเคนะคะ ดังนั้นถามว่าเมทริกซ์หนึ่งเมทริกซ์อะค่ะ สลับหรือว่าใช้สมบัติหลายข้อได้นะ สลับเป็นสิบสิบรอบก็ได้ เอามาทำนู่นทำนี่ก็ได้นะคะ แต่ค่อยๆตั้งสตินะ ครั้งแรก สลับครั้งแรกใช่ไหม det ติดลบ พอสลับอีกครั้งหนึ่งก็เป็นลบเหมือนกันค่ะ ลบติดกับลบก็เลยกลายเป็นบวกนะ ดังนั้นสองเมทริกซ์เนี้ยมันก็เลยมี det เท่ากัน ต่อมาข้อแปด ข้อแปดเนี้ยค่ะ A ข้อแปดซ้ายกว่าขวาต่างกันตรงไหน ต่างกันตรงนี้ค่ะ นักเรียน ครูแยกอันนี้ออกมาก่อน สอง สอง เกิดจากสองคูณหนึ่งใช่ไหม สี่เกิดจากสองคูณอะไรคะ สองคูณสอง สองเกิดจากสองคูณหนึ่ง นักเรียนจะเห็นได้ว่าเมทริกซ์ที่อยู่ทางขวามือ หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง เห็นไหมคะ แสดงว่ามันเกิดจากการดึงสองออกมา ต่อมา แถวที่สองเหมือนเดิม ทีนี้ดูแถวที่สามบ้าง แถวที่สามมันก็เกิดจากสองคูณอะไรคะ สองคูณหนึ่ง อันนี้หกเกิดจากสองคูณอะไร สองคูณสาม สี่เกิดจากสองคูณ สองอ่ะ ไปดูซิ หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง สาม สอง อ่ะ แสดงว่าเมทริกซ์ทางขวามือนะคะ เกิดจากการดึงตัวร่วมออกมานั่นเอง ดึงตัวร่วมหนึ่งแถวออกมานะคะ ดังนั้นอันนี้นักเรียน ดึงออกมาตัวแรกนะคะ เราก็จะได้สอง คูณกับ สองตัวข้างล่างนี้ที่ดึงออกมานะคะ ก็เลยสองคูณสองก็เลยได้สี่นะ ดังนั้นเมทริกซ์สองอันนี้นะคะ เท่ากัน เกิดจากการดึงตัวร่วมออกมานะคะ โอเคไหม ถามว่าใช้สมบัติข้อไหนขึ้นไปดู อืม เป็นสมบัติข้อเก้าค่ะ เขาบอกว่าการที่เราคูณจำนวนเข้าไปนะคะ ในแถวหรือในหลักก็ได้นะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นข้อเมื่อกี้เนี้ยเขาคูณในแถวใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะ K เห็นไหม เขาก็เอา K มาคูณข้างหน้า det นะ ดังนั้นก็เหมือนกัน อันเนี้ยเราก็เอาสองมาคูณข้างหน้า det ก็กลายเป็นสองคูณสองได้สี่นะคะ เป็นจริงตามข้อ ข้อ อ่ะ ไม่ได้ดูข้อไว้เมื่อกี้นี้ ตามข้อเก้านะคะ ข้อเก้า อันนี้ติดลบ det ติดลบก็ใช้ข้อแปดเนาะ ต่อมาข้อนี้บ้าง ข้อนี้คล้ายๆกับข้อ ข้อเมื่อกี้นี้นะคะ เราก็ใช้เหมือนเดิม ดูซิว่า แต่ละอันเนี่ยมันต่างกันตรงไหนนะ อันดับแรก แถวนี้ดึงตัวร่วมไม่ได้เพราะมีหนึ่งใช่ไหม อ่ะแสดงว่าเป็นหลักแน่เลยนี่ ก็อันนี้เกิดจากสองคูณหนึ่งใช่ไหม ต่อมานี้สี่เกิดจากสองคูณอะไรคะ สองคูณสอง สองก็เกิดจากสองคูณ หนึ่งแสดงว่าดึงสองออกมาได้หนึ่งตัวแล้วนะ กลายเป็นหนึ่งถูกไหม ต่อมานี้บ้าง ก็ดึงหลักออกมาอีกสอง คูณอะไรคูณสามอันนี้สองคูณ อ่ะไม่ได้ แสดงว่าต้องใช้สาม สามคูณ สองเป็นหก สามคูณ หนึ่งเป็นสามอันนี้สาม คูณหนึ่งใช่ไหมคะดังนั้นอันนี้นักเรียนสองเหมือนกันดึงออกมาได้นะคะกลายเป็นสองคูณกับสามเหมือนกันใช่ไหมดึงออกมาได้ก็กลายเป็นสาม สามคูณสองเป็นหกเท่ากันนะคะแล้วก็ใน det หรือว่า determinant นะคะ หรือว่าเมทริกซ์เนี่ยก็เหลือหนึ่ง สอง หนึ่งตรงไหมหนึ่ง สอง หนึ่งตรงนะคะแถวนี้ไม่มีการเปลี่ยนแปลงแถวนี้สอง หนึ่ง หนึ่งอ่ะตรงนะคะดังนั้นหกก็เลยมาอยู่ข้างหน้าตรงนี้นะคะใช้สมบัติข้อเดิมนะคะจริงใช้สมบัติข้อเก้านะอ่ะนักเรียนพอรู้จักสมบัติไปบ้างแล้วนะคะทีนี้มาเริ่มหาเมทริกซ์กันบ้างอ่ะมาเริ่มหา det กันบ้างนะอันดับแรกนะคะนักเรียนอันนี้ครูจะใช้สมบัติในการหานะไม่ได้หาทั้งหมดนะคะเดี๋ยวถ้าหาทั้งหมดเนี่ยอาจจะใช้เวลาเยอะเกินไปมาหากันเลยเริ่มจากการหา det A เนื่องจาก A กับ B นะคะเป็นสองคูณสองก็ใช้คูณลงลบคูณขึ้นเนาะ คูณลงลบคูณขึ้นคูณลง เจ็ดคูณหนึ่งได้เจ็ดถูกไหมคะ สามคูณห้าได้สิบห้า คูณลง ลบคูณอะไรคะ คูณขึ้นก็จะเท่ากับคูณลงก็คือเจ็ดลบสิบห้านะคะก็จะได้ลบ แปด ต่อมา det B บ้าง det B ก็ใช้เหมือนเดิมคูณลงค่ะ ได้เท่าไหร่เอ่ย แปดหนึ่งแปด แปดสอง สิบหกนะคะแล้วก็คูณขึ้นได้ หกสี่ ยี่สิบสี่คูณลง ลบคูณอะไรคะ คูณขึ้นคูณลงได้สิบหกลบยี่สิบสี่ ก็จะเท่ากับลบแปด โอเคนะคะสองอันนี้มีเดตเท่ากัน ต่อมานะเรียน det A transpose ค่ะเราไม่ต้องไปหา A transpose นะคะขึ้นไปดูสมบัติค่ะ สมบัติข้อ สมบัติข้ออะไรคะ สมบัติข้อหนึ่งบอกว่า det A เท่ากับ det A transpose นะคะ ดังนั้นนักเรียน ข้อนี้ det A เท่ากับ det A transpose นะคะ ดังนั้นเราก็บอกได้เลยไม่ต้องไปหาเลยนะคะ ก็ det A transpose ก็เลยเท่ากับอะไรเลยลบแปดนะคะ เท่ากับ det A เนาะ ต่อมา det B inverse ค่ะ อันนี้เรียกว่า B inverse นะคะ B inverse นะเรียนไปดูสมบัตินะคะ det A inverse จะเท่ากับหนึ่งส่วน det A ดังนั้น det B inverse นะคะ ก็จะเท่ากับหนึ่งส่วนอะไรคะ det B นั่นเอง det B ของเราเท่ากับเท่าไหร่แปดลบแปดนะคะ ดังนั้น det B inverse ก็เลยเท่ากับหนึ่งส่วนลบแปดนะคะ ไม่ต้องไปหา B inverse เลย ต่อมา det A ยกกำลังสองนะคะ ไม่ต้องเอาเมทริก A คูณกับเมทริก A นะคะ เรามีสมบัติค่ะ นี่ค่ะ เขาบอกว่า A ยกกำลัง n นะคะ จะเท่ากับ det A เนี่ย ทั้งหมดยกกำลัง n ก็คือกำลังอะไรคะกำลังสองนะ ดังนั้น det A ได้เท่าไหร่ล่ะลบแปดใช่ไหมคะ ยกกำลังสอง แปด แปด เท่าไหร่คะหกสิบสี่ แค่นี้เองใช้สมบัตินะคะ ง่ายแล้วก็รวดเร็วนะ แต่ต้องจำสมบัติให้ได้นะ ต่อมาข้อนี้ det A คูณ det B ไปดูสมบัติสิ det A คูณ det B นี่ค่ะ สมบัติข้อสอง เขาบอกว่า det A คูณ det B นะคะ ไม่ต้องเอาเมทริก A มาคูณกับเมทริก B นะคะ เราจะได้ว่าเอา det A ที่เราหามาแล้วเนี่ย มาคูณกับ det B เลย det A หามาแล้วค่ะ ได้ลบแปดคูณกับ det B หามาแล้วเหมือนกันได้เท่าไหร่คะลบแปดเหมือนกันนะนี่แปด แปด หกสิบสี่ก็เลยได้หกสิบสี่นะคะ โอเคไหมต่อมา ข้อเจ็ด det สอง เอ นักเรียน ทีนี้ดู det สอง เอ ค่ะ det สอง เอ ไปดูสมบัติซิมีสมบัติไหมนี่สมบัติข้อห้านะคะ det สอง เอ ก็จะเท่ากับ k นักเรียน k ก็คือสองเนาะสอง ทีนี้ยกกำลัง n นะเรียน n คือมิติค่ะ มิติของ a เท่าไหร่คะเนี่ยสองคูณสองนะคะ ดังนั้นสองอ่ะครูเขียนไว้ก่อน k เท่ากับสอง n ก็เท่ากับสอง k คืออะไร k คือเลขตรงนี้นะ n คืออะไรนะ n คือมิตินะคะ มิติสองคูณสองนะ ดังนั้นกลายเป็นสอง สอง ยกกำลังสองนะคะ จากสูตรนะ นี่ แล้วก็คูณกับ det A ซึ่งเมื่อกี้นี้เราหามาแล้วค่ะ สอง ยกกำลังสองได้สี่ det A ได้เท่าไหร่คะ ลบแปด ทันไหม เอาใหม่อีกหนึ่งรอบนะคะ det สอง เอ det สอง เอ เนี่ย สูตรนะคะของเราก็คือ det สอง เอ อันนี้มันเป็น det สอง เอ ใช่ไหม ก็จะเท่ากับ สอง ยกกำลัง n n คือมิติ มิติในที่นี้คือสองคูณสองก็กลายเป็น สอง ยกกำลังสอง det A det A เมื่อกี้นี้หามาแล้วนะคะ หามาแล้วก็คือลบแปดนะคะ สอง ยกกำลังสองเป็นสี่ สอง ยกกำลังสองนะคะ คือสองคูณกันสองตัวนะ ต่อมา สี่คูณแปดค่ะ สี่คูณแปดได้เท่าไหร่ สี่คูณแปดเป็น สามสิบสอง ตอบติดลบด้วยนะคะ ต่อมาข้อนี้ det A บวก B ขึ้นไปดูซิมีสมบัติ det A บวก B ไหม ไม่มีนะคะ ดังนั้นนักเรียนมันจะไม่เหมือนการคูณนะ ดังนั้นเราต้องเอา det A มาบวกกับ det อ่ะ เมทริก A มาบวกกับเมทริก B ก่อนนะ หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด มาบวกกับ สอง สี่ หก แปด สอง สี่ หก แปด บวกกันก็จะได้ เวลาบวกเมทริกบวกในตำแหน่งเดียวกันนะคะ สาม เจ็ด อันนี้เป็นห้า สิบห้า ใช่ไหมคะ แล้วก็ใช้อะไรคะ คูณลงลบคูณละ คูณลงลบคูณขึ้นนะคะ คูณลง สาม คูณสิบห้า ได้เท่าไหร่คะ สี่สิบห้า เจ็ดค่ะ คูณขึ้นค่ะ เจ็ดคูณห้า เจ็ดคูณห้าเป็น สามสิบห้า คูณลงก็คือเอา สี่สิบห้า ลบ สามสิบห้า อุ้ย ดังนั้นนักเรียนเวลาใช้สมบัตินะคะ ดูให้ดีด้วยนะ ว่ามันมีสมบัตินั้นไหม โอเคไหม ดังนั้นสมบัตินะคะในการหาก็มีอยู่มากมายหลากหลายข้อเลยนะ อันดับแรกอะดูข้อแรกนะคะ det A กับ det B นะ อันนี้หาคูณลงลบคูณขึ้นธรรมดา ข้อสามเนี่ยเขาบอกว่า det A transpose det A transpose เนี่ยก็คือลบแปดเนาะ เพราะว่าสมบัติมันบอกว่า det A กับ det A transpose เนี่ยมีค่าเท่ากัน ต่อมา det A inverse นะคะ det A inverse เนี่ยก็คือใช้หนึ่งส่วน det B เนาะ ดังนั้นก็กลายเป็นหนึ่งส่วน det B ก็คือลบแปด ต่อมาอันนี้ยกกำลังนะคะ นักเรียนก็เอา det A มายกกำลังได้เลย ต่อมาข้อนี้ det A คูณ det B ก็ det A คูณ det B นะคะ เอามาคูณกันได้เลย เอา det A กับ det B มาบวกมาคูณกันได้เลย แต่ข้อนี้ค่ะ นักเรียน แต่ถ้าเกิดเป็นแบบนี้ det A บวก det B นะ ไม่ได้เอา det A มาบวกกับ det B นะ เพราะว่าถ้าเกิดเอามาบวกกันเนี่ย ลบแปดลบแปดก็จะได้ลบสิบหกใช่ไหมคะ ไม่เท่ากันนะ ดังนั้นถ้าเกิดเป็นการคูณจะมีสมบัตินะคะ ก็คือแยก det ออกมาได้ แต่ถ้าเป็นการบวกนะคะ แยกไม่ได้นะ ต้องเอามาบวกกันให้เรียบร้อยก่อน ต่อมาอันนี้ det สอง เอ นะคะ อันดับแรก สอง สอง ที่มันเป็นฐานเนี่ย มาจากค่าคงที่ตรงนี้ค่ะ n ยกกำลัง n n คือมิตินะคะ ดังนั้นถ้ามันเป็นมิติสามคูณสามก็ต้องยกกำลังสามนะ แล้วก็คูณกับ det a นะคะ อ่ะ ต่อมา มาดูอันนี้บ้าง คล้ายๆกันนะคะ ใช้สมบัติเหมือนกันนะ ข้อนี้นะคะ นี่มันเป็นการคูณหมดเลยนะเรียน ดังนั้นข้อหนึ่งเนี่ย มันก็จะแยกออกมาได้เป็น det A คูณ det B แล้วก็คูณ det อะไรคะ det C ในทำนองเดียวกันนะเรียน สองข้อนี้ค่ะ จะมีคำตอบเท่ากันเลย det A คูณ det B transpose แล้วก็คูณ det อะไรคะ det C transpose ใช่ไหม ซึ่งสามเซตเนี่ย ทั้งสาม det เนี่ยนักเรียน มันก็จะเท่ากับ det A คูณ det อะไรคะ det B คูณ det C เพราะว่าด้วยสมบัติเขาบอกว่า det A transpose จะเท่ากับ det A ต่อมา ข้อนี้นะคะ การคูณมีสมบัติการแยกออกมาใช่ไหม ครูก็จะได้ว่า det A กำลังสองคูณกับ det อะไรคะ det B กำลังสองแล้วก็คูณกับ det C กำลังสองกำลังสองเราก็จะได้ว่า det อะไร det A ยกกำลังสองคูณกับ det B ทั้งหมดยกกำลังสองคูณกับ det C ทั้งหมดยกกำลังสองนั่นเอง ดังนั้นเราไม่จำเป็นที่จะต้องเอาเหล่านี้ไปคูณกันนะคะ เพราะว่าเมทริกซ์คูณกันเนี่ยมันยากกว่าการเอาตัวเลขมาคูณกันนะคะ อ่ะ มาเริ่มทำกันเลย คูณลงลบคูณขึ้นเนาะ สองคูณสี่เป็นแปด อันนี้ สองคูณสามเป็นหก คูณลงลบคูณขึ้นนะคะ det A ก็จะเท่ากับคูณลงแปดลบหกค่ะ เหลือ เหลือสองอ่ะ ต่อมาคูณลงค่ะ det B สี่ สามคูณสองเป็นหกนะคะ ดังนั้น det B ก็จะเท่ากับสี่ลบหกค่ะ ได้ลบสองถูกไหมคะ ต่อมานี้คูณลงได้ลบ อ่ะ ได้สามลบ อันนี้ได้ลบสอง คูณลงลบคูณขึ้นนะคะ det คูณลง det C เนาะ คูณลงก็คือสามลบคูณลบเป็นบวกนะคะ บวกสองกลายเป็นห้าได้มาเรียบร้อย เอามาคูณกันค่ะ det A หามาแล้วสอง det B ลบสอง det C ห้า ทวนอีกรอบนึงนะก่อนที่จะไปหาจริงๆ สองคูณสี่เป็นแปด สอง สาม หกนะคะ แปดลบหก หก เจ็ด แปด เหลือสอง ต่อมานี่สองคูณลงเป็นสี่ สองคูณสามเป็นหก สี่ลบหกเหลือลบสองนะคะ อันนี้ลบคูณลบเป็นบวกเนาะ ได้สามนะคะ ลบคูณขึ้นนะคะ ลบคูณลบเป็นบวกเป็นห้า โอเค ทีนี้ก็มาบวกกัน อ่ามาคูณกัน สองคูณกับ det b ได้ลบสองแล้วก็คูณกับ det c เป็นห้า นี้เป็นคูณนะ สอง สอง สี่ ห้า สี่ ยี่สิบ เป็นลบยี่สิบ สองอันนี้เท่ากัน ต่อมาอันนี้ det a กำลังสอง det a ได้เท่าไหร่นะสอง ได้สองกำลังสองคูณกับ det b ลบสองกำลังสองคูณกับ det c คือห้า สอง สอง สี่คูณกับสองลบสอง ห้า ห้า ยี่สิบห้านะคะ คูณกันก็ได้เท่าไหร่เนี่ย ยี่สิบห้าคูณสี่เป็นเท่าไหร่ นักเรียนเวลาคิดเลขค่ะ พยายามจับคู่ตัวที่มันคิดง่าย ยี่สิบห้าคูณสี่ได้หนึ่งร้อยใช่ไหมล่ะ ดังนั้นร้อยคูณด้วยสี่ก็จะได้สี่ร้อยนะ ถ้าเกิดว่าใครเอาสี่คูณสี่ก่อนได้สิบหกเนี่ย มันก็ต้องมาตั้งคูณอีกนะคะ ดังนั้นวันนี้รู้จักสมบัติของ determinant ไปนะคะ ดังนั้นก็จำได้ก็ดีนะคะ จำไม่ได้ก็นั่งหาเอา แล้วก็สุดท้ายอย่าลืมทำแบบฝึกหัดท้ายคลิปนะคะ สมบัติ determinant นะ ถ้าเกิดจำได้ดีนะคะ ลองจำดูนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีอันไหนสงสัยนะคะ ถามดู อ่ะ ย้ำอีกหนึ่งรอบนะคะ เป็นอันนี้นักเรียนยกกำลัง n n อันนี้คือเลขชี้กำลังนะคะ แต่ว่า k ยกกำลัง n n อันนี้คือมิตินะ มิติคืออะไรก็คือแถวคูณหลักนั่นเอง ในการหา determinant เนี่ยใช้เมทริกซ์จัตุรัสเท่านั้นนะ ในการหานะคะ ดังนั้นในข้อเหล่านี้นะคะ det A ยกกำลังสองนะคะ det A ยกกำลังสองเนี่ยหา det A ออกมาก่อน แล้วก็มายกกำลังสองนะ det สอง A เนี่ยมันก็เกิดจากสองตัวนี้เป็นฐานนะ แล้วก็ยกกำลังด้วยมิตินะคะ ข้อนี้คือสองคูณสองเนาะ ดังนั้นก็เป็นสองยกกำลังสองนะคะ ไม่ใช่เอามิติมายกกำลังกันเองนะ ถ้าเกิดว่าเป็น สอง เอ แต่ A มีมิติสามคูณสามก็จะเป็นสองยกกำลังสามนะคะ สามตรงนี้คือมิตินะ แล้วก็การบวกนะคะ ไม่มีคุณสมบัติในการคูณเด็ดเข้ามานะ แต่การคูณมีคุณสมบัตินั้นนะคะ invert นะคะ ก็จะได้ว่าหนึ่งส่วน det b เนาะ ไม่ต้องไปหา invert เองนะคะ แล้วก็ matrix A กับ matrix A transpose นะคะ มีค่าเท่ากัน โอเค วันนี้ครูไปแล้วนะ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดข้างล่างด้วยนะจ๊ะ